ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะกิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกกับ OverTopup นะฮะเพียงแค่คุณมียอดเติมขั้นต่ำเนี่ย200 บาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผมรางวัลใหญ่ก็คือ PS5 Spider-Man 2 Edition นะครับผมแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทนะครับผมลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะมา หาล่า boost สีเขียวนะครับผมหาล่า feature เขียวที่มี boost ดีกว่าโอ้โหถือว่า โอเคอยู่นะไม่แย่นะ โอเคอยู่นะสำหรับ feature เขียวมี boost แต่ก็ไม่ได้มีทุกคนนะครับผมหนึ่งแพ็คมี3คนแต่ละคนก็บอกเลยว่าแค่โคตรจี๊ดนะครับผมซาร่าก็ถือว่าโอเคเลยครบเครื่องนะครับผมครบเครื่องนะมีความเร็ว นะฮะ อุนเดก็โอ้โห คนนี้ก็ทีเด็ดว่ะ นะตัวจี๊ดตัวจี๊ดเลย นะครับผมตัวจี๊ดเลยความเร็วโอ้โหดูดิโคตรโหด นะความเร็วโคตรดีแล้วก็มีอีวานมาตินนะครับผม คนนี้แม่งก็ดีว่ะ hole player โอ้โหเลี้ยงบอล ball control ส่งสั้นเจมเจมทั้งนั้น นะครับผมเจมเจมทั้งนั้นโอ้โห แต่ละคน นะ ความเร็วเหรอ เดี๋ยวนะ speed เอา speed ไม่เท่าไหร่แต่ได้พวกจ่ายบอลแล้วก็เลี้ยงบอลที่โคตรจะดี นะอีวานมาตินโอเคเอาง่าย3คนที่มี boost เนี่ยดีหมดเลยนะครับผม นะฮะดีหมดเลยมา นะแต่ถ้าดีสุดก็ซาร่า ดีสุดก็ซาร่านะครับผมของฟรี เปิดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยล่ากัน ล่าแน่นอนเปิดของฟรีไปก่อน ของฟรีไปก่อน ดูจืดๆนะ ดูจืดๆนะ จะได้ใคร ถ้าตัวมี boost กับตัว ไม่มีเลอ้าว ไม่มีเลเซอร์เดี๋ยวนะ ไม่มีเลเซอร์ เอ้า ไม่มีเลเซอร์ ซาร่ามาเฉยเลย ฮะ ตอนแรกผมคิดว่าไม่มีเลเซอร์อาจจะเป็นตัวที่ไม่มี boost หรือเปล่า แต่ไม่เกี่ยวว่ะเอาจริงนะคนไม่สับหลอกมาหลายรอบแล้ว ซาร่าแตกในดีแรก ฮะ อึ้งเลยนะครับผม โอ้โหเจียมนะโอเคไปต่อที่2เผื่อได้ตัวอื่นนะครับผมแปะ โอเค ID ที่2นะถ้าขึ้นอย่างเงี้ยให้กด retry ไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าเพิ่งกดออกนะให้กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ นะฮะถ้างั้นอ่ะไม่ได้เล่นแน่ๆวันเนี้ย กดไปเรื่อยอาจจะ3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งหรือเป็น10 20ก็ไม่รู้ นะไม่รู้เหมือนกันบางทีกดจนท้ออ่ะกดจนเหนื่อยอ่ะแต่ถ้ามันเข้าได้แล้วเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับผม แต่ก็อาจจะมีให้กด retry ข้างในอีก มีเหมือนกัน นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรงนี้แหละ นะโอเคกดแป๊บก็นานอยู่นะเนี่ยโอเค มาแล้วกว่าจะเข้าได้ ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับผมไอ้นี่ได้เดซาร่ามาแล้ว อยากได้ โรดรี้ นะครับผม อยากได้โรดรี้อยากได้เตโอ นะฮะ มานะฮะ ถ้าเป็นตัว boost มี boost ก็ถือว่าโอเคนะครับผมอูเดกับ อีวานมาติน นะ ไม่จืดนะหรือว่าจืดวะมีบอลลูนแต่ไม่มีรุ้ง มีเลเซอร์เหรอเฮ้ย สวยดีโรดริโก้นะครับผมโรดริของแมนซิตี้นะฮะ เฮ้ย เป็น2 ID ที่เปิดไม่โคตรคุ้มเลยว่ะ นะดีแรกซาร่าดีนี้โรดรี่เฮ้ยตึงๆทั้งนั้นเลยว่ะ นะเฮ้ยแจ๋วนะครับผมสวยๆเลยฮะไปต่อดี3นะดีสุดท้ายไป โอเค ID ที่3นะจะคุ้มเหมือน2 ID แรกหรือเปล่าจะโคตรดีเลยว่ะ ซาร่าโรดรี่ ID นี้ก็น่าจะเป็นเตโอมั้ง ไป นะไป แต่คนอื่นในเพกเนี้ยก็ถือว่าจี๊ดเหมือนกันนะบางตัวไม่โอ้โห speed มีพลุว่ะ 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 ไม่มีเลเซอร์ มีแหลกนิดหน่อย โอ้ อินเตอร์มิลาน นะครับผม อินเตอร์มิลาน กองกลางเหรอ เนี่ยตรงกลางเหรอ แหมไม่ใช่ตัวที่เล็งไว้อะดิ ไม่ใช่ตัวที่เล็งไว้แต่ขอดู stat ก่อนละกันอาจจะดีนะ hole player ด้วยแต่ยืนได้ตำแหน่งเดียว ปกตินะไม่ได้หวือหวาอะไรมาก นะครองบอลจ่ายบอลได้ปกติ นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเปิดแพ็คนะครับผม หรือว่าจะเอาต่อวะตอนจริงผมพอใจแล้วนะ ของฟรี3 ID ผมพอใจมากแล้ว พอใจมากแล้ว ถ้าจะล่าต่อเหรอ ก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนแล้วเอาจริงนะ คือโอเคแล้วตอนนี้โอเคแล้วโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะพอใจกับผลงานแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's